สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ Saranromcoinchannel นะครับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ SaranromCoinChannel นะครับซื้อขายเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับนี่นะครับแจ้งกันเลยต้นคลิปเลยนะครับติดต่อทาง line ID 0954124443 นะครับเน้นติดต่อทาง Line นะครับส่งรูปเหรียญมาหรือว่าสอบถามเรื่องเหรียญนะครับก็แอดไลน์นี้นะครับแล้วก็ส่งรูปมานะครับผมจะตอบกลับช่วงดึกๆของทุกวันนะครับย้ำนะครับตอบกลับช่วงดึกของทุกวันนะครับส่งมาแล้วก็อดใจรอนิดนึงนะครับผมจะทยอยตอบกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็บันทึกคลิปตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ2565นะครับก็ตรงกับวันแรงงานนะครับก็วันหยุดวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็มาแกะกล่องพัสดุกันนะครับอันนี้เป็นกล่องที่2แล้วนะครับของวันที่1พฤษภานะครับก็มาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ คลิปนี้นะครับมารีวิวนะครับ เหรียญที่ FC ส่งมาขายนะครับ กล่องนี้กับสมาชิกท่านนี้นะครับอันนี้คือกล่องที่2แล้วนะครับที่ส่งมาขายนะครับกล่องแรก ครั้งแรกเลยก็คือส่งเหรียญครุฑเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้ครับมาขายจำนวน200เหรียญ นะครับก็โอเคเรียบร้อยไป1ครั้งนะครับพอโอนเงินเสร็จก็คุยกันต่อพี่เขาบอกว่ามีชุดนี้อีกนะครับ ก็ส่งมาอีกโอเคส่งมาเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าชุดที่2ที่ส่งมาเป็นเหรียญอะไรนะครับก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ส่งมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ดูกันเพลินๆนะครับแล้วก็ <coughs> จดจำรายละเอียดของเหรียญไว้นะครับว่า รับซื้อเหรียญอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะแจ้งราคารับซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็ดูกันไป เพลินๆนะครับ มาเป็นมัดแบบนี้เลยนะครับ เอาออกก่อนนะครับ ก็ดูกัน เรื่อยๆนะครับ หนักเหมือนกันนะครับกล่องนี้ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเหรียญครุฑนะครับ เดี๋ยวแกะดูก่อน แพ็คมาค่อนข้างโอเคนะครับแน่นหนา ไม่แตกกระจายในกล่องแน่นอนนะครับ การแพ็คก็แบบนี้ก็โอเคนะครับแพ็คแน่นหนาดีนะครับแต่จะแกะยากสักหน่อยก็คือไม่เป็นไรนะครับอย่าให้เหรียญ มันแตกกระจายในกล่องนะครับถ้าเหรียญแตกกระจายในกล่องแล้วโอกาสสูญหายก็มีนะครับ รู้สึกว่ามีรายละเอียดมาด้วยนะครับ แยกมานะครับอันนี้ เดี๋ยวให้ดูทีละถุงอันนี้50น่าจะ50เหรียญนะครับ ชุดนี้เป็นเหรียญ5บาทครุฑนะครับ นี่นะครับ5บาทครุฑนะครับก็คละสภาพมานี่ปี20พี่เขาน่าจะแยกมานะครับอ๋อไม่ได้แยกไม่เป็นไรนะครับคละเพราะเวลาผมขายผมก็ขายเหมาอยู่แล้วนะครับผมก็ ไม่ได้แยกขายทีละเหรียญนะครับผมจะเน้นส่งซื้อมาแล้วก็ขายเร็วๆนะครับขายส่งให้กับพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ส่งให้เขาแล้วก็เขาก็ไปขายปลีกอีกทีนึงนะครับนี่นะครับ อันนี้50นะครับเดี๋ยวแกะดูให้หมดเลยเดี๋ยวผมค่อยนับเองนะครับ ว่าเป็นเหรียญ ใช่ไหมนะครับ นี่ก็ค่าสภาพกันมานะครับอันนี้ถุงแรกนะครับ50เหรียญเดี๋ยวขยับไปอีก แล้วก็มีอีก น่าจะ200เหรียญได้มั้งครับ เฉพาะเหรียญ5นะครับ200เหรียญ นี่ก็คุดข้างคุดเฉียงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็50นะครับดูจากตรงนี้นะครับ ก็ดูกันเพลินๆนะครับอย่ารีบนะครับ <laughs> รีวิวให้ดูนะครับสำหรับท่านที่มีเวลาว่างนะครับวันนี้ไม่ว่างดูก็ค่อยมาย้อนดูวันหลังก็ได้นะครับผมก็ นำเสนอให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามีการส่งมาขายจริงๆนะครับแล้วผมก็ซื้อจริงทักไลน์มาผมก็ตอบจริงๆนะครับถ้าผมไม่ตอบไลน์ จะไม่ได้ซื้อเหรียญเหล่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ เหมือนรอยตะปูก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ถุงนี้อีก50เหรียญนะครับ นี่นะครับอันนี้100ละ100แล้วนะครับ แล้วก็มี อีก2-3ถุง แพ็คโอเคนะครับแต่แกะยากแต่ก็คือไม่ใช่ปัญหานะครับให้แพ็คแน่นหนาก็ โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็อีก50นะครับ ก็รีวิวนะครับหลายๆท่านชอบให้รีวิวเหรียญของตัวเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพประมาณนี้ทั้งหมดนะครับครุฑ ก็เป็น เหรียญเงินตราโบราณที่ว่าใช้กันในสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบ กรมธนารักษ์กองกษาปณ์อะไรแบบนี้ครับ นี่นะครับอันนี้ก็อีก50อันนี้150แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้อีก ตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็50ผมว่าพี่เขาต้องมีอีกแน่เลย เขาแพ็คมาพอดีเป๊ะเลยเหรียญละถุงละ50อันนี้คุดตรง นะครับเดี๋ยวมันจะปนกันนะครับ เนี่ย ก็ค่าสภาพมานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือครุฑตรงนะครับ นี่ก็รับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะให้หมดก่อนเดี๋ยวผมจะแจ้งราคารับซื้อให้เพื่อนๆทราบนะครับ คงต้องใส่กล่องแล้วแหละ เดี๋ยวมันจะปนกันนะครับเพราะว่ามันคนละราคากัน นี่นะครับอันนี้ครุฑตรงนะครับ50เหรียญที่พี่เขาแจ้งมานะครับ นี่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปรับซื้อไปนะครับผมก็ ทำคลิปนั้นผมรับซื้อครุฑตรง200เหรียญหรือเท่าไหร่หรือ500ผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับก็ส่งให้ลูกค้าไปนะครับอันนี้ ก็ส่งมาอีกก็โอเคก็รับได้นะครับเพราะว่าผมรับซื้อในราคาที่ผมไปขายต่อได้นะครับถ้าเกิดว่าผมเสนอราคาไปแล้ว ราคามันเพื่อนๆคิดว่ามันน้อยเกินไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมซื้อในราคาที่ผมซื้อได้นะครับ ถ้าผมซื้อได้ผมก็ซื้อหมดนะครับมีเยอะก็ซื้อเยอะนะครับมันเป็นหลักการง่ายๆนะครับของการค้าขายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อีก50เหรียญแล้วนี่มีถุงเล็กเดี๋ยวแกะดูนะครับอันนี้ไม่แน่ใจ แพ็คมันแน่นมากนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อย่ารีบนะครับผมก็พยายามรีบแล้วนะครับรีบไม่ได้เดี๋ยว กรรไกรมันจะตัดนิ้วเอานะครับ อ๋ออันนี้10เหรียญพี่เขาบอกว่า10เหรียญคืน 1 บาท1เหรียญอ๋อคราวก่อนที่พี่เขาส่งมาครับก็อันนี้อีก10เหรียญนะครับคราวก่อนที่พี่เขาส่งครุฑมา100 200เหรียญนะครับแล้วก็มันมีเหรียญบาท เรือหงส์ปนมา1เหรียญหนึ่งผมก็แจ้งพี่เขาไปแล้วนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้พี่เขาส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับพี่ถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับแต่ว่าความจริงผมก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับปนมาเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นอีก เท่าไหร่นะเนี่ย อีก10เหรียญนะครับก็สรุป ได้ครุฑเฉียงมา150เหรียญแล้วก็ได้ครุฑตรงนะครับครุฑตรงมา60เหรียญแล้วก็พี่เขาส่งเหรียญนี้มาให้ผมอีก1เหรียญนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคุยราคานิดนึงนะครับก็ ราคารับซื้อนะครับที่ผมรับซื้ออยู่ครุฑตัวนี้นะครับผมจะซื้ออยู่แค่ 1 บาทครุฑนะครับ แล้วก็ 5 บาทครุฑเฉียงเนี่ยแบบเนี้ย ครุฑเฉียงนะครับ ปี 2022 ก็คือไม่เกี่ยวนะครับคละมาได้เลยนะครับ อันนี้ครุฑเฉียงนะครับ แล้วก็ที่รับซื้ออีกก็คือครุฑตรงนะครับ ราคารับซื้อนะครับครุฑตรง ตัวนี้ผมซื้อเหรียญไม่เกิน 30 บาทนะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ เหรียญไม่เกินเหรียญละ 30 บาทนะครับ เผื่อว่าท่านใดมีแล้วก็อยากจะขายแต่ก็ท่านไม่ได้ดูคลิปอ่ะแล้วท่านก็ทักไลน์มานะครับ ผมอยากให้ท่านดูคลิปนะครับ ดูคลิปจะช่วยลดปัญหาความไม่เข้าใจในราคาเหรียญได้เยอะมากนะครับ ลดได้เยอะจริงๆนะครับ ถ้าท่านรู้ราคานะครับ เหมือนเหรียญเนี่ยผมซื้อเหรียญละ 30 นะครับ ถ้าท่านคิดว่า ซื้อถูก อันนั้นก็คือจบไม่ขายก็คือท่านก็ไม่ต้องทักไลน์มา อันนี้คือผมพูดไม่ได้ว่าคำพูดแรงๆ หรือว่าพูดไม่ดีนะครับ คือผมพูดตามความจริงนะครับว่าถ้าท่านได้ดูคลิปแล้วท่านบอกว่า ผมบอกว่าเหรียญละ 30 ครุฑตรง ท่านบอกว่าถูกท่านก็ไม่ขายท่านก็ไม่ต้องทักไลน์มา ก็คือลดตรงนี้ไปนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่พอใจต้องการขาย30 ได้มีเป็นร้อยเลย แบ่งขายไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือทักไลน์มานะครับ ก็คือ ท่านทักไลน์มาคือท่านรู้ราคาแล้วประมาณนั้นนะครับ อันนี้ซื้ออยู่ 30 นะครับ ต่อ 1 เหรียญ แล้วก็ตัวนี้ซื้อไม่เกิน 15 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคามันก็ ในกลุ่มซื้อขายมันก็จะเป็นระดับแบบนี้ครับ ตัวนี้จะแพงกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะถูกกว่านะครับ ตัวนี้จะซื้อไม่เกินเหรียญละ 15 บาทนะครับ ส่วนอีก 1 เหรียญนะครับ เหรียญ 1 บาทครุฑผมรับซื้ออยู่เหรียญละ 15 ถึง 25 บาท ตามสภาพนะครับ ถ้าบิ่นถ้าดำเยอะราคามันก็อยู่ที่ 15 บาทนะครับ ถ้าสภาพโอเคปานกลางก็ 20 สภาพสวยก็ 25 มันเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมอธิบายชัดเจนนะครับ รับซื้อแค่ 1 บาทครุฑ 5 บาทครุฑเฉียงหรือครุฑข้างนะครับ แล้วก็ 5 บาทครุฑตรง แล้วก็ครุฑยังมีอีกหนึ่งชนิดก็คือครุฑเก้าเหลี่ยม อันนี้ผมขอแจ้งไว้เลยนะครับ เหรียญ1 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับ ทางช่องผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหตุผลทำไมถึงไม่รับซื้อนะครับ เหตุผลของผมนะครับก็คือ 1 มีปลอมกันเยอะนะครับ เคยมีส่งมาขายแล้วก็มีปลอมปนมานะครับ การที่ผมจะส่งกลับไปมันก็เป็นอะไรที่แบบ ยุ่งยากเสียเวลานะครับ ผมเลยตัดปัญหาครุฑ เก้าเหลี่ยมตัวนั้นผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็คืออยากให้ชัดเจนเลยนะครับ เผื่อว่าท่านใดส่ง เหรียญครุฑจะมาขายผมได้ส่งคลิปนี้ให้ท่านดูเลยนะครับ ว่าเนี่ยผมอธิบายไว้แบบนี้นะ ชัดเจนเลยนะ ครุฑเก้าเหลี่ยม ช่องผม SaranromCoinChannel ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหตุผลก็ 1 ปลอมกันเยอะนะครับ แล้วก็ 2ส่งมาแล้ว ปลอมผมต้องส่งกลับ มันก็เป็นการเสียเวลาเสียค่าจัดส่งอะไรแบบเสียเวลาโดยแบบอีกแบบนึงอ่ะหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับคือมันแบบถ้าส่งมาแล้วปลอมแล้วก็ต้องส่งกลับคืออันนั้นมันก็จะเสียเวลานะครับซึ่ง ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้รับซื้อตัวนั้นนะครับ ข้อแนะนำหรือว่าหลักการที่ผมจะบอกนะครับ แนวทางของผมเลยนะครับที่ผมการรับซื้อผมเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ซื้อมาขายไปซื้อแบบขายเร็วๆนะครับเหมือนกองเนี่ย มายกกองแบบเนี้ยผมก็ขายยกกองไปเลยนะครับคือขายวันเดียวจบนะครับคือผมจะเน้นแบบซื้อมาขายไปเร็วๆนะครับเหมือนกองเนี่ยผมก็เหมา ขายให้พ่อค้าไปเลยพ่อค้าไปขายปลีกกันเอาเองนะครับไปทำกำไรกันนะครับอันนี้คือสไตล์ของผมนะครับแล้วก็ ข้อที่2ที่ผมอยากจะแนะนำหรือว่าอยากให้เพื่อนๆลองไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับเผื่อว่าแนวคิดของผมอาจจะ เป็นข้อดีสำหรับเพื่อนๆนะครับก็คือ ทำอะไรที่เราถนัดดีกว่านะครับเหมือนกับอะไรที่เราไม่ถนัดอะเราอย่าไปทำมันมีโอกาสเสี่ยงแล้วก็ขาดทุนสูงเหมือนกับยกตัวอย่างเช่นเหมือนครุฑเก้าเหลี่ยมอะที่ผมไม่รับซื้อ เพราะผมไม่ถนัดนะครับส่งมาเป็นกองกองอ่ะผมดูไม่หมดนะครับผมก็เลยตัดปัญหาผมไม่เสี่ยงที่จะรับซื้อนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสขาดทุนสูงแล้วก็เสียเวลา เรามาทำอะไรที่เราถนัดมันจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ผลกลับมาเร็วกว่านะครับอันนี้คือผมแนะนำไว้นิดนึงนะครับหรือว่า ก็เหมือนที่กล่าวนะครับเล่นอะไรที่เราไม่ถนัดโอกาสขาดทุนมีสูงนะครับพอขาดทุนแล้วมันก็ขึ้นชื่อว่าขาดทุนก็ มันก็ไม่ดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาพูดแนวคิดนะครับสำหรับท่านที่คิดว่า มันมีข้อดีบ้างสำหรับช่องนี้ SaranromCoinChannel มันก็มีข้อดีนะ เราเอาข้อดีของมันไปใช้ดีกว่าข้อไม่ดีของมันเราไม่ต้องไปใช้เนี่ยครับคือจุดประสงค์ของการทำคลิปนะครับนอกจากจะรับซื้อแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับแนวคิดของผมนะครับ การเดินทางของผมในเส้นทางเหรียญเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ท่านเห็นในปัจจุบันนะครับผมลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับนั่งคัดเหรียญทีละเหรียญ2เหรียญนะครับผมก็ทำมาแล้วนะครับผมถึงมาแนะนำทางลัดให้กับเพื่อนๆได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบผมเมื่อในอดีตนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ นำ ข้อมูลแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมมาฝากนะครับก็เหรียญนี้ เหรียญครุฑนะครับเคลียร์นะครับคลิปนี้นะครับว่าผมซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ผมค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพื่อที่จะเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาในการดูคลิปนะครับเหมือนดูไปแล้ว อะไรของมันวะราคาก็ไม่รู้ คือผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับคือผมก็ บอกคลิปไปแล้วบอกไปแล้วนะครับว่าราคาเหรียญแต่ละเหรียญเท่าไหร่นะครับก็ถ้าไม่เข้าใจหรือผมพูดเร็วไปก็รบกวนดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ประโยชน์จากคลิปของผมนะครับแล้วก็ส่งเหรียญมาขายกันนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่องเล็กๆนะครับนี่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอนะครับติดต่อนะครับติดต่อไลน์เหมือนที่ผมกล่าวมาทางช่วงต้นคลิปนะครับบางท่านดูแค่ต้นคลิปคลิปมันยาวบางทีขี้เกียจดูนะครับก็ดูต้นคลิปผมก็แจ้งไลน์ไว้เลยตอนเปิดคลิปนะครับไลน์ D 0954124443นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นี่นะครับได้มาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะไปนับเหรียญนะครับว่า <coughs> ตรงไหมแต่ค่อนข้างจะโอเคนะครับน่าจะตรงเดี๋ยวผมจะได้โอนเงินให้กับพี่เขานะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีวันแรงงานนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ในด้านที่ตัวเองชอบนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ